บอบช้ำมากกว่าที่นักร้องชื่อดัง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จะรับไหวอีกต่อไปแล้ว เมื่อเจนนี่ตัดสินใจเด็ดขาด ประกาศยุติการทำค่ายเพลงดัง ปิดตำนานได้หมดถ้าสดชื่น เหลือแต่เพียงความทรงจำดีๆที่มีด้วยกัน เรียกว่าตั้งแต่นักร้องชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หันมาเปิดค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น และขึ้นแท่นเป็นเจ้าของค่ายเพลงนี้ แถมยังสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการปั้นเด็กขึ้นมาประดับในค่ายเพลง จนสร้างชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็มาพร้อมกับกระแสดราม่าเดือดอย่างต่อเนื่อง แบบไม่มีพัก ทั้งโดนแฉ โดนด่าแรง ทำนาบนหลังคน รวยกันอยู่แค่สองพี่น้อง เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือ หัวหมอ เห็นแก่ตัว เอาเปรียบ ขี้โกง และคำด่าอีกมากมาย ที่ค่อยๆทำร้ายจิตใจทีละนิด จนเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไหวแถมเมื่อไม่นานมานี้เจนนี่ก็ถูกเด็กในค่ายแบงค์ได้หมดถ้าสดชื่น แชร์ว่าโดนพักงานอย่างไม่มีเหตุผล จนเจนนี่ต้องรีบออกมาไลฟ์สดโร่ชี้แจงด่วน แต่ไม่วายกลับโดนด่าอีก จนเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา สาวเจนนี่ตัดสินใจเด็ดขาดด้วยการหยุดปั้นเด็ก และปิดตำนานค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่น ทั้งที่เปิดตัวไม่นานเพียงไม่กี่ปีเหลือไว้เพียงความทรงจำโดยเจนนี่ได้เปิดใจว่าตลอดระยะเวลาที่ทำค่ายเพลงมาโคตรภูมิใจและมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้คงถึงเวลาแล้วที่หนูต้องหยุดและไม่ขอปั้นใครอีกเพราะสุดท้ายเมื่อมีใครต้องเข้าออก หรือเกิดปัญหาอะไรก็ตาม คนที่โดนด่าโดนสาปก็เป็นเจ้าของค่ายอยู่ดี สภาพจิตใจหนูรับไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ หนูพอแล้วกับคำพูดบั่นทอนจิตใจ บอบช้ำ หรือคำพูดที่ให้พลังงานลบ หลังจากนี้หนูขอทำหน้าที่ดูแลยูจินให้ดีที่สุด ชีวิตหนูไม่เหมาะกับการปกครองหรือดูแลคน ต่อไปนี้ขอเดินหน้าสร้างผลงานด้วยตัวเอง และต่อให้วันหนึ่งจะมีแค่เจนนี่ลิลลี่ มันก็ยังคงเป็นได้หมดถ้าสดชื่น ขอบคุณทุกคนที่ support กันเสมอมา ไว้มีโอกาสคงได้เจอกันที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะและหนูขอยืนยันตรงนี้ที่ผ่านมาหนูทำทุกอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว หนูเหนื่อยกับเรื่องเดิมๆมาเยอะแล้ว หลังจากนี้ขอใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ และมีความสุขในแบบที่หนูอยากเป็นนะคะ การที่หนูตัดสินใจแบบนี้ก็อย่าคิดว่าหนูเห็นแก่ตัวหรือทิ้งใครเลยนะคะ เพราะที่ผ่านมาทุกคนก็ล้วนได้รับสิ่งดีๆ ได้ประสบการณ์จากหนูไปไม่น้อย และหนูแค่ต้องการมีความสุขที่แท้จริง จากนั้นต่อมาเจนนี่ได้โพสต์ภาพกับน้องสาวสุดที่รักลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมข้อความระบายความในใจของเธอ ถึงตลอดเวลาที่ได้ทำค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่นว่าตอนนี้ศิลปินได้หมดถ้าสดชื่น ก็กลับมาเหลือกันเพียงสองพี่น้องเจนนี่ลิลลี่แบบเดิมนะคะ ไม่เคยเสียใจเลยที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสทำค่ายเพลง และได้มีโอกาสรวมตัวกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีความสามารถให้มาเดินตามหาฝันกัน มันคือความทรงจำที่ดีมากๆ ถึงมากที่สุด ถึงแม้จะมีดราม่า ปัญหาอุปสรรค รักกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆ ซ่อนอยู่มากมาย มีประสบการณ์ที่คุ้มค่า ที่เชื่อว่าเจนนี่เองก็จะหาจากไหนไม่ได้เลย พูดแล้วก็คิดถึงเด็กๆจอมแสบทุกคนจัง คิดถึงมุมหมูกระทะ คิดถึงมุมสระว่ายน้ำ คิดถึงห้องซ้อม ห้องนอน ทุกๆมุมที่เต็มไปด้วยเด็กๆที่ตามหาความฝัน พวกคุณเก่งกันทุกคนเลยนะ ตอนนี้ก็ยังแอบมอง แอบส่งกำลังใจ ให้ทุกคนได้ไปต่อจนถึงฝันกันอยู่นะ สู้ๆล่ะเด็กทุกคน เอาล่ะ มาถึงเรื่องตัวเองบ้าง ถึงเวลาแล้วนะ ที่หลังจากนี้เจนนี่จะสามารถสลัดคำพูดเหล่านี้ออกจากชีวิตสักที ทั้งทำนาบนหลังคน รวยกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือ ดังอยู่แค่เจ้าของค่าย หัวหมอ เห็นแก่ตัว เอาเปรียบ ขี้โกง หรือคำพูดอื่นๆต่างๆนานา ที่รุนแรงมากมาย หวังว่าจากนี้ทุกคนที่เข้ามาติดตามจะได้สัมผัสและมองให้ลึกเข้าไปจริงๆ ถึงความสามารถ ความพยายาม ความตั้งใจ และการเปลี่ยนแปลงของความเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจริงๆ หนูเสียดายนะคะ ที่ตัดสินใจไม่ปั้นใครต่อ เสียดายที่ไม่ได้ต่อยอดความฝันให้ใครอีกหลายคน แต่หนูว่าหนูไม่เหมาะกับการปกครองคนเยอะๆจริงๆ หนูไม่แก่งพอ ถึงแม้ว่ายังมีอีกหลายๆคนที่อยากมาสมัคร ยังมีอีกหลายคนบอกว่าหนูทำได้ แต่หนูว่าสภาพจิตใจของหนูค่อนข้างที่จะบอบช้ำและรับไม่ไหวกับคำพูดที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว หนูอยากมีความสุขที่แท้จริง ไม่อยากทำตัวต่อต้านขวางโลกใดๆทั้งสิ้น หลังจากนี้ขอใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีผลิตผลงานต่อไป ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเด็กๆทุกคน ขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้หนูโตขึ้นในทุกๆวันค่ะ เรียกว่าเจนนี่ออกมาตอบชัด ตัดสินใจเด็ดขาด ว่าเธอจะขอหยุดปั้นเด็ก และหยุดทำค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สาเหตุก็เพราะรับกับคำด่าและดราม่าที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนักไม่ไหว ในเรื่องทั้งที่เธอผิดและไม่ผิด ต่อจากนี้ใครอยากจ้างงาน ก็คงจะมีเพียงแต่เจนนี่และลิลลี่สองพี่น้องเท่านั้น ที่จะมอบความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ